สวัสดีค่ะกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel พบกับแอดการนะคะยินดีต้อนรับเชิญชมคลิปเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้แอดการนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำคลิปนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เพื่อนๆค่ะชมคลิปกันนะคะ นี่คือนะคะผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เพื่อนๆกำลังนะคะออกผลนะคะสวยสดงดงามนะคะสีสันนะคะแปลกตานะคะสีชมพูอมแดงนะคะแล้วก็จะมีนะคะลูกสีขาวๆนะคะหรือว่าลูกสีดำๆนะคะนะคะเพื่อนๆก็นะคะพยายามมองนะคะใช้แอดการนะคะณขณะนี้ก็กำลังนะคะถ่ายคลิปนะคะในยามค่ำคืนนะคะแอดการก็มองไม่ค่อยจะเห็นนะคะ สีสันนะคะมากมายเพื่อนๆค่ะนี่คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะเพื่อนๆนะคะเราจะนะคะแอดการจะนะคะถ่ายนะคะตั้งแต่ด้านหน้านะคะไปยังด้านข้างนะคะเพื่อนๆนะคะก็ขอนะคะ ประทานโทษเพื่อนๆหาภาพนะคะไม่ค่อยนะคะ ชัดมากนะคะนี่คือนะคะผลมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะเพื่อนๆค่ะผลมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะสดๆจากต้นเลยนะคะแอดการก็นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ ขึ้นนะคะมาชมนะคะด้านบนนี่คือเพื่อนๆเห็นไหมคะช่อนะคะใหญ่มากนะคะช่อใหญ่มากๆเลยนะคะแอดการแล้วก็จะนะคะดึงภาพนะคะมาใกล้ๆท่านนะคะตอนนี้ก็นะคะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะจ๊ะเนี่ย โอ้ลันล่านะคะ มีทั้งนะคะสีแดงนะคะสีชมพูเข้มนะคะหรือว่าสีดำนะคะนั่นคือผลนะคะที่สุกนะคะ พร้อมที่จะรับประทานได้แล้วนะคะแต่ว่าเราก็สามารถรับประทานสดๆได้นะคะแต่ว่าเปรี้ยวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะจะมีความเปรี้ยวมากๆเลยนะคะเหมาะที่นะคะจะทำแจมหรือว่าเครื่องดื่มนะคะเพื่อนๆนี่คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะสวยสดงดงามมากเลยนะคะแอดการนะคะชอบนะคะสีสันเพราะว่าน่ารักน่าชังนะคะสวัสดีนะคะพี่ปานีค่ะแอดเอ่อเพื่อนๆค่ะแอดการจะพาเพื่อนๆนะคะมารู้จักพี่ปานีสวัสดีค่ะพี่ปานี
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะพี่ปานีไปยืนใต้เอ่อพี่ปานีมีความรู้เกี่ยวกับการทำเครื่องดื่มที่ทำมาจากมะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ไหมคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้พี่ปราณีมีมีมะม่วงหาวมะนาวโห่สดๆมาโชว์พวกเราไหนขอดูหน่อยสิคะ
เชิญค่ะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้เอ่อผลสดของมะม่วงหาวมะนาวโห่ไอ้ไอ้น่ะ
ไหนหยิบขึ้นมาให้เพื่อนๆชมหน่อยค่ะไม่
ค่ะ
ช้าๆจ้ะ หยิบตรงที่ว่ามีลูกสีส้มมานั้นคือพี่นี่หยิบมามาแบบนี้ จับอย่างนี้อ่า ไหนโอเคสวยงามมากนะคะ ไหนเหตุการณ์ขอถ่าย ใกล้ๆเลยนะคะอ่านะคะ เพื่อนๆคะตัวนี้นะคะนี่คือพี่ปานีนี่คือ
น้ำสกัดจาก
เครื่องดื่มใช่ไหม
มะม่วงค่ะเครื่องดื่มค่ะ
เครื่องดื่มมะม่วงหาวมะนาวโห่ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เอ่ออันนี้พี่ทำ เองใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะ
อ๋อเป็นภูมิปัญญาบ้านบ้านนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่คือเอ่อเครื่องดื่มมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะขวดละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะเอ่อวิธีการทำพี่อ๋อพี่เอ่อรบกวนพี่ปานีบอกสรรพคุณนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับ มะม่วงหาวมะนาวโห่ว่ามีสรรพคุณรักษาโรคความดันโลหิตสูงใช่ไหมคะช่วยลดความดันโลหิตสูง
ค่ะ
โรคเบาหวาน
ค่ะ
แล้วก็เสริมผิวพรรณ
ค่ะ
ช่วยดูแลเขาเรียกต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ
เสริมผิวพรรณนะคะ
ค่ะ
ทำให้ผิวพรรณของท่านนะคะเปล่งปลั่งนะคะเพื่อนๆคะ
ค่ะ
เมื่อท่านนะคะได้ดื่มนะคะเครื่องดื่มที่มีชื่อว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะภูมิปัญญาบ้านบ้านนะคะของพี่ปราณีนะคะวันนี้ก็ขวดละหนึ่งร้อยบาทนะคะก็เหตุการณ์นะคะอยากจะเรียนให้เพื่อนๆทราบว่าการทำมะม่วงหาวมะนาวโห่เราจะนำผลที่มีสีแดงใช่ไหมคะพี่ปราณี ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะนำผลที่มีสีแดงนะคะอย่างเช่นสีแดงแบบนี้นะคะเพื่อนๆสีแดงเข้มแบบนี้นะคะเรานะคะจะนำมานะคะจะนำมาเขาเรียกว่าตำหรือมาบด ละเอียดใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนที่ท่านจะนำนะคะผลมะม่วงหาวมะนาวโห่
ค่ะ
มาบดละเอียดนะคะท่านจะต้องนะคะคว้านเม็ดออกนะคะเพื่อนๆท่านจะต้องนะคะคว้านเม็ดออกนะคะนี่คือผลมะม่วงหาวมะนาวโห่จากนั้นท่านก็จะ นำนะคะ ส่วนที่เป็นเนื้อนะคะของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะไป ไปบดให้ละเอียดนะคะปั่นให้ละเอียดแล้วก็นำไปต้มนะคะนำไปต้มในในหม้อนะคะใช้ อุณหภูมินะคะ เท่าไหร่คะใช้ใช้เวลาทำในการต้ม
ใช้เวลาทำประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อใช้เวลาต้มนะคะเพื่อนๆใช้เวลาต้ม มะม่วงหาวมะนาวโห่ในในกระทะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะได้นะคะเครื่องดื่มนะคะที่อร่อยนะคะที่อร่อยแล้วก็หอมหวานนะคะ เอ่อเครื่องดื่มมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะเป็นภูมิปัญญาบ้านบ้านนะคะเพื่อนๆมีรสนะคะเปรี้ยวนำหวานนะคะเปรี้ยวอมหวานแต่ว่าแอดการคิดว่าน่าจะมีนะคะรสเปรี้ยวนะคะมากกว่ารสหวานนะคะอุ้ยนะคะเนี่ยสวยสดงดงามเลยนะคะเพื่อนๆเอ่อแอดการนะคะได้นะคะมาเห็นของจริงนะคะที่บ้านนะคะเพื่อนของพี่ปราณีใช่ไหมคะพี่ปราณีมาเหมาใช่ไหมคะตอนนี้ใช่ไหมที่นำไปทำเครื่องดื่มที่แอดการซื้อนะคะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆค่ะนี่คือนะคะ
ค่ะ
เครื่องดื่มชูไม่ใช่ชูกำลังเครื่องดื่มดูแลสุขภาพนะคะที่เรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่พี่เขามาทำอะไรมะม่วงหาวมะนาวโห่นะจ๊ะอร่อยนะคะสดชื่นอ่าพี่ปณีขาวิธีการที่เราทำเครื่องดื่ม มะม่วงหาวมะนาวโห่เนี้ยนะคะ เอ่อพี่ปณีใช้วิธีการเขาเรียกว่าอบอบไอ้น้ำใช่ไหมอบวิธีการอบ
ค่ะค่ะอบ
พาสเจอไรส์
พาสเจอไรซ์พาสเจอไรซ์
ช่วยอธิบายว่าวิธีการอบ พาสเจอไรส์คือ
บรรจุ สุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วปิดให้สนิทแล้วก็เราใส่ลังถึงนึ่ง
เอ่อ อ่านะคะเพื่อนๆค่ะเอ็ดการนะคะพอจะเข้าใจแล้วนะคะว่าวิธีการนะคะเขาเรียกว่าวิธีการพาสเจอไรส์นะคะหมายความว่าเรานะคะจะ นำนะคะบรรจุขวดนะคะนำเครื่องดื่มนี้ค่ะบรรจุที่เราต้มเสร็จเรียบร้อยบรรจุลงในขวดนะคะลงในขวดจากนั้นเราก็จะนำไปนึ่งนะคะในซึ้งนะคะที่เรียกว่าซึ้งนะคะ จากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็อาจจะ steaming ก็เรียกว่า steaming นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงจากนั้นนะคะก็ เมื่อร้อนจัดๆแล้วนะคะเราจะใส่น้ำเราจะเราจะใส่เขาเรียกว่าซึ้งใช่ไหม
ค่ะ
ชั้นล่างก็จะมีน้ำใช่ไหมน้ำร้อนๆใช่ไหมน้ำเปล่าก็น้ำเขาก็จะเดือดจากนั้นก็นะคะเราก็จับเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงได้ไหมพาสเจอไรส์นะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
นะคะเพื่อนๆวิธีการทำพาสเจอไรส์แบบภูมิปัญญาบ้านๆนะคะก็นำนะคะมานึ่งในซึ้งนะคะแล้วก็ใต้ซึ้งนะคะเราก็จะต้องใส่น้ำลงไปด้วยใช่ไหมคะก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงจะดีกว่านะคะการว่าแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะเปลืองแก๊สนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะนี่คือ ภูมิปัญญาแบบบ้านๆนะจ๊ะตอนนี้ก็ นะคะพี่ปานีไหนลองหยิบขึ้นมาหยิบขวดขึ้นมาชูให้ดูนะจ๊ะชูให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะอย่าเอา เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาโลโก้จ้ะพี่จ๋านะจ๊ะพี่จ๋าอ่า เอ่อวิธีเราจะไม่เอาโลโก้นะจ๊ะพี่โฆษณาไม่ได้นะจ๊ะเพราะขวดของพี่นะคะมันติดลิขสิทธิ์แล้วก็ มันติดลิขสิทธิ์แล้วมันเป็นอันนั้นไม่ได้นะจ๊ะก็แบบนี้นะคะไหนพี่ปานีลองถือให้หนูดูสิคะ อ่าถือนะคะไม่ต้องตามมานะจ๊ะอยู่เฉยๆตรงนั้นนะคะแอดการจะเป็นผู้ที่ว่าถ่ายท่านนะคะ อ่าไหนยิ้มหน่อยสิคะ เชิญชวนเพื่อนๆให้มาดื่ม น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยค่ะเชิญชวนสิคะ
ค่ะ เชิญ เชิญเพื่อนเพื่อนมาชวนดื่ม มาดื่ม น้ำม่วงมหามะนาวโห่นะคะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่ขอบคุณค่ะ
รสชาติ อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะพี่ปณีค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะก็ ชวนเพื่อนๆนะคะมาดื่มนะคะเครื่องดื่มมะม่วงหาวมะนาวโห่ไหนหยิบขวดมาให้หนูสักขวดสิจ๊ะ ช่วยเลยไม่ได้สวัสดี ที่เรากำลังถ่ายอยู่นะอยากไป เพื่อนๆค่ะนี่คือเครื่องดื่มน้ำม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ อร่อยนะคะเพื่อนๆถูกใจ อ้าวตอนนี้แบตเตอรี่มันจะหมดแล้วนะคะ โอ้ตะกี้พอเราถ่ายมันจะขึ้น ขึ้นเบ็ดกระทันหันเพื่อนๆค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะอร่อยถูกใจนะจ๊ะอร่อยถูกใจมากแต่ว่าไฟไม่มีนะคะ <laughs> เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะก็เพื่อนๆค่ะคลิปนี้นะคะคงจะให้นะคะความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะแก่เพื่อนๆนะคะ ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้แอดการด้วยนะคะกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะยินดีต้อนรับขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะพบกับเอ็ดกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะ เชิญเพื่อนๆชมคลิปเลยนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะรับชมนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะเอ็ดการนะคะได้รับอนุญาตนะคะมาถ่ายมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะเพื่อนๆค่ะต้นนี้นะคะเป็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ นะคะเป็นต้นโบราณนะคะ เป็นต้นนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะมีอายุนะคะเก่าแก่นะคะโบราณเดี๋ยวเอ็ดการนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะไปนะคะพูดคุยกับคุณยายเจ้าของต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่กันนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะเพื่อนๆนะคะกำลังนะคะรับชมมะม่วงหาวมะนาวโห่นะจ๊ะ นะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะเอ็ดการนะคะกำลังนะคะโชว์นะคะ ค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่เรามาดูนะคะผลนะคะ เพื่อนๆผลมะม่วงหาวมะนาวโห่ เพื่อนๆจ๋ามะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ สวยงามไหมคะวันนี้ก็อุ้ยนะคะมีนะคะออกดอกนะคะไม่ใช่ออกดอกนะคะลูกนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะสวยงามมากๆตอนนี้นะคะกำลังสุกงอมเลยนะคะท่านนะคะจะเห็นนะคะสีแดงสีดำนะคะสีแดงแดงสีดำนะคะเพราะว่าสุกนะคะ สุกเยอะแยะมากมายสุกมากแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะนี่คือผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะจ๊ะ นะคะสวยงามมากมายเลยเดี๋ยวนะคะเราจะนะคะไปพูดคุยนะคะกับ เจ้าของนะคะ เจ้าของต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะเราก็จัดการก็จะพาเพื่อนๆนะคะถ่ายนะคะทางด้านนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะสวยงามอลังการจัดการนะคะก็ถ่าย ที่บริเวณนะคะถ่ายบริเวณถนน นะคะนี่คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะเพื่อนๆนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ โอ้ยนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะเป็น ผลไม้นะคะเป็นพืช จัดอยู่ในตระกูลเบอร์รี่นะคะเมืองไทยตระกูลเบอร์รี่เมืองไทยนะคะจะมีประโยชน์นะคะมีประโยชน์ต่อ ผิวพรรณนะคะช่วยนะคะผลิตนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะในเพศหญิงนะคะช่วยดูแลผิวพรรณนะคะทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งนะคะมีน้ำมีนวลแล้วก็รักษานะคะภายในนะคะรักษาภายในกินแล้วนะคะมีประโยชน์สามารถทำมานะคะเก็บมาทำแยมนะคะทำแยมหรือว่าเป็นเก็บมาทำน้ำดื่มนะคะเป็นเขาเรียกว่า เก็บมาทำแยมนะคะทำแยมหรือว่านำมาต้มนะคะแล้วก็เคี่ยวนะคะให้เดือดทำเป็นนะคะเครื่องดื่มซีรัปนะคะ ใส่น้ำแข็งนะคะลงไปทานนะคะก็อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะตอนนี้ก็ จัดการนะคะ ถ่ายรูปต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะคลิปนี้นะคะจะให้ความนะคะเอ่อ คำว่าคลิปนี้จะให้สาระ และสาระและความรู้นะคะเกี่ยวกับ ผลมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะจะมีคุณประโยชน์นะคะช่วยนะคะ ช่วยผลิตนะคะพลังงานเอสโตรเจนนะคะเพื่อนๆช่วยผลิตพลังงานเออไม่ใช่นะคะผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิงนะคะ จะช่วยนะคะดูแลนะคะเพิ่มนะคะ นี่คือนะคะเพื่อนๆนะคะ บริเวณนะคะบริเวณลำต้นของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะสวยงามเห็นไหมคะต้นใหญ่อลังการมากๆเลยจ้าเพื่อนๆจ้านะคะต้นใหญ่ ต้นใหญ่มากๆเลยนี่มีอายุคุณยายขาหนูขออนุญาตสัม ขออนุญาตสอบถามคุณยายนะคะว่าต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นี้มีอายุกี่ปี
สิบกว่าปีแล้วตอนนี้
สี่สิบกว่าปีเหรอคุณยายขาสวัสดีค่ะ
อ่า
คุณยายชื่ออะไรคะ
ชื่อดีแสนตรงคุณ
อยู่ที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ
อยู่ภูเก็ต
ในซอยตาเอียดนะ
ซอยตาเอียด
จ้าก็ หนูสนใจค่ะเดี๋ยวจะมาช่วยนะคะ อุดหนุนซื้อนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่ของคุณยายค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาวันอังคารนี้นะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่มีอายุสี่สิบกว่าปี
ตอนนี้ต้นแรกของภูเก็ตเลยเลย
ต้นแรกของภูเก็ตโอ้โหเพื่อนๆค่ะนะคะไม่ใช่ธรรมดานะคะต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นี้เป็นต้นนะคะมีอายุนะคะยืนยาวนะคะสี่สิบกว่าปีนะคะคุณยายบอกว่านะคะเป็นต้นแรกนะคะในจังหวัดภูเก็ต
ถ่ายโคนแม่ขอดูเลยนะ
เนี่ยกำลังถ่ายโคนอยู่ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณยายหันหน้ามามองกล้องหน่อยสิคะ โอเคทั้งคุณยายทั้งคุณพี่คุณลุงนะคะ เออสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะจ๊ะตอนนี้หนูกำลังจะถ่ายโคนนะคะโคนต้นไม้เอ่อเพื่อจะให้เพื่อนๆดูว่าลำต้นมีอายุนะคะเก่าแก่จริงไหมนะคะก็อายุนะคะเป็นน้องสาวของหนูหนูอายุห้าสิบสามปีนะคะก็ตอนนี้ก็อายุ สี่สิบปีนะคะเพื่อนๆต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่เพื่อนๆค่ะนะคะ ต้นแรกของจังหวัดภูเก็ตแต่หนูมีความรู้ว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่ ผลิตนะคะฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิง ช่วยดูแลเรื่องผิวพรรณนะคะ ภายในนะคะของผู้หญิงผู้ชายก็ดื่มได้นะคะเพราะว่าผู้ชาย ผู้ชายก็ดื่มเป็นเครื่องดื่มนะคะหากเรานะคะทำงานในออฟฟิศหรือว่าทำงานในสวนนะคะเหนื่อยเราก็ไปเคี่ยวเป็นซีรัปนะคะใส่น้ำผึ้งใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลลงไปเคี่ยวให้เปื่อยทำลักษณะเหมือนแจมแต่ว่า ทำอะไรได้คะ
ทำแยมแยม
ทำแจมอ๋อใช่ใช่นะเออหนูว่าแจมน่าจะอร่อยนะคะเปรี้ยวจี๊ดเลยนะคะจะให้ประโยชน์ให้ประโยชน์กระชุ่มกระชวยกินแล้วก็
แยมสวย สีก็สวยแยมนะ
อ๋อดองก็มีใช่ไหมคะแบบดองดองนี้นำมาจิ้มกินได้กับพริกเกลือใช่ไหมคะ
ไม่ดองใส่น้ำตาลนะ
อ๋อดองเชื่อมใส่น้ำตาล
กินด้วยน้ำแข็งก็ได้
อ๋อกู๊ดไอเดียกินด้วยน้ำแข็งนะคะขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณสำหรับนะคะเอ่อ ข้อมูลดีๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮมีสองต้นอู้ ต้นนี้ก็มีนะจ๊ะนี่มีสองต้นนะคะเพื่อนๆนี่คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮนะคะเขาปลูกนะคะคุณยายนะคะปลูกเอาไว้ปลูกเอาไว้สวัสดีจ้านะจ๊ะนี่เป็นร้านขายของชำนะคะเพื่อนๆเป็นร้านขายของชำสวัสดีจ้าคุณพี่ หนูมาถ่ายมะม่วงหาวมะนาวโฮนะจ๊ะเป็นลูกค้าเพื่อนๆนะคะสวยงาม นี่คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮนะคะแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตนะคะแห่งแรกแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ต นะคะสวยงามอลังการนะคะเดี๋ยวนะคะแอดการก็นะคะจะมาอุดหนุนคุณยายนะคะก็นะคะคลิปนี้เป็นคลิปยาวๆนะคะคลิปยาวๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆนะคะต้องเป็นคลิปนะคะที่มีความรู้นะคะมีความรู้นะคะนี่คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะจ๊ะเพื่อนๆนะจ๊ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ